ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมอยู่นี่ครับผมนี่คือน้ำครับผมใช่แล้วผมวันนี้ผมจะมาทดลองนี่ครับผม ซึ่งมีน้องคนหนึ่งครับผมคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ลองเอาประทัดกัปตันแจ๊หรือว่ากัปตันฮูไม่รู้นะผมแต่ผมคิดว่ากัปตันแจ๊กับกัปตันฮุกเนี่ย มันเหมือนกันนะผมความแรงความดันเท่ากันนะผมน้องคนนี้บอกว่าขอมาหลายคลิปแล้วไม่เคยได้สักทีนะผม กัปตันฮุกลงน้ำหน่อยกัปตันฮุกลงน้ำหน่อยโหมาเยอะมากเลยนะผมแต่วันนี้ผมจะแถมด้วยนี่ครับผมจัมโบ้บีก็จะลงน้ำไปด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะดับหรือไม่นะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมอันดับแรกนะผมนี่ผมมีจัมโบ้บีกัปตันฮุกแล้วก็กัปตันแจ๊ที่ยังไม่ได้แกะนะผม เดี๋ยวผมเนี่ย ไอ้พวกนี้วางตรงนี้ก่อนนะ นี่ครับผม แล้วผมจะขอ sample ด้วยกัน นี่คือประทัดลูกบอลแบบ2 บาทนะผมผมจะจุดยังไงแล้วก็ลงโยงยังไงดีวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผม แป๊บหนึ่งนะฮะโอเค แบบนี้แล้วกันพร้อมกันแล้ว โอเคนะพี่น้องฮะดูฮะวู้ โอ้โหลูกบอลดับนะผม นัดที่หนึ่งดับแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาลองอีกนัดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะวู้ ดับครับผมโอ้โหพี่น้อง อีกนัดหนึ่งครับผมนัดนี้ดับนี่ไม่มีแล้วนะผมเอามาแค่3นัดครับผม <laughs> ไม่เหลือครับ โอ้ดับหมดเลยดูฮะ โอเคมารอบนี้เดี๋ยวเรามาลอง ไอ้พวกนี้กันนะผมนี่ ดูประทัดลูกบอลลอยลอยติ้วติ้วอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาลองนี่ครับผม โอเคได้ยินกันไหมครับผมรอบนี้เดี๋ยวเราจะลองจัมโบ้บีกันก่อนเลยนะฮะ เราจะลองจัมโบ้บีลงน้ำนะผมมากันเลย นี่ฮะ ไป โอ้โหได้ยินเสียงตุ๊บไหมฮะ แบบนี้แหละครับผมจัมโบ้บีก็แบบนี้แหละเอาใหม่อีกนัดหนึ่งนะฮะ จัมโบ้บีไม่รู้เป็นอะไรนะผมมีทั้งสีแดงสีเหลืองผสมมาเลยนะฮะ โอเคมาต่อไป โอ้โหดูฮะ ประมาณนี้ครับผมจัมโบ้บีประมาณนี้นะฮะ รอบนี้เรามาลองกัปตันฮุกกันนะผม กัปตันฮุกนี่หมดแล้วหมดแล้ว นี่ไง อ่ะ หมดแล้วเราก็ทิ้งครับผม ไอ้พวกนี้เรามาจุดกันนะฮะ โหมีลมนะฮะมีลม อ้าวไม่ติดแล้ว เอาใหม่ครับผม โอ้โหมาครับผมกัปตันฮุก มา อยู่ไหนเอ่ย เอา จมซะแล้ว โอ้โหเฮ้ยยังว่ะ โห โอ้โหมันจมเฮ้ยมัน จมไปข้างในเลยเอ้ยใต้น้ำเลยอะครับ เอาใหม่นะมันนางครับผมไอ้พวกนี้มันนางมา มาครับผมนี่ฮะ ฮู้ โหมันจมว่ะ แต่ยังไม่ดับนะ โอ้โห ดูดิ ดูดิพี่น้องเดี๋ยวผมพาให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่ไง ดูครับผม โอ้ เฮ้ย กัปตันหูเจ๋งดีว่ะ มันจมลงไปข้างในแล้วมันตุ้มได้เลยอ่ะพี่น้องโอเคเดี๋ยวเรามา ลองใหม่นะผม มา นี่นะฮะเอาใกล้ๆนี่เลย นี่ไง ดูฮะดู เอา โอ้โหเย้แค่ โอ้โห นักนี้ดู <laughs> ระเบิดใกล้ผมเลยนะครับผมเฮ้ย กัปตันหูเจ๋งดีว่ะดูดิมันกระเด็นน้ำใส่มาตรงนี้หมดแล้ว หมาผมอีกนัดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรา รอบนี้จะโยงไปทางด้านซ้ายเนาะ มาครับผมนี่นะฮะ ไปกันเลยนี่ไง มันจมอยู่นะ โอ้โหนัดนี้เสียงดังว่ะ มันลอยขึ้นมาด้านบนนะผมก็เลย เสียงดังนิดหน่อยนะฮะ เฮ้ยกัปตันหูเจ๋งดีว่ะ อีกนัดหนึ่งฮะ ไป โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนวะน่าจะดับอ่ะนัดเนี้ย ดับแล้วดับแล้ว ดับครับผม โอ้ผมรีบโยงเกินนะ ยังไง มา ได้ไหม ดับครับผม ไม่มีควันออกมาเลย โอเค กัปตันฮุกของเราได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะผมรอบนี้เรามาลองกัปตันแจ็คกันนะผม กัปตันแจ็คยังไม่ได้แกะเลยดู โดนน้ำไปนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาแกะใหม่เลยนะฮะ มากันเลยครับผมนี่โอ้โหกัปตันแจ็ค กัปตันแจ็คก็เหมือนกัปตันฮุกนั่นแหละนะผม แต่เรามาดูกันนะผมว่ามันอ่ะจะจมในน้ำแล้วก็จะดับหรือไม่นะฮะ กัปตันแจ็คเป็นสีดำกัปตันฮุกเป็นสีแดงนะฮะ มากันเลยวู้ กัปตันแจ็ค ดับหรือไม่โอ้ดับแล้วนะฮะ กัปตันแจ็คของเราดับครับผม อ่ะทำไมนะ นี่ครับผมกัปตันแจ็คไป โอเค ดับแล้วดับแล้วดับแล้ว กัปตันแจ็คไม่ได้เลย ครับผม เอ้า ดับไหม ดับอ่ะพี่น้องดูดิ โอ้โห กัปตันแจ็คไม่ได้นะพี่น้อง กัปตันฮูยังพอว่าอยู่หรือว่าผมต้องรอนะฮะเดี๋ยวผมลองรอดูนะ แต่มันอันตรายมากเลยนะผม เดี๋ยวรอให้มันมีความก่อน โอเค ไป ติดอยู่เฮ้ย นี่ เราต้องรอว่ะพี่น้อง เราต้องรอให้ควันมันออกแล้วก็ถ้าเราโยนในน้ำปุ๊บมันก็จะมีควันออกมาเรื่อยๆนะแล้วมันก็จะตุ้มในน้ำเองนะผมไปเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนัดหนึ่งนะผม กัปตันแจ็คมา โอเค โอเคอย่าไปทำตามนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ลอยเอ้า โอ้ ผิดพลาดว่ะนานเมื่อกี้เอาใหม่ครับผม โอเคนะฮะ ไป โอ้โห โอ้โหพี่น้องดูดิ โอ้โห นัดนี้กระจุยกระจาย แบบตุ้มเยอะมากเลยนะผมพี่น้องครับโอ้โห ตกในน้ำนะ ขออีกนัดหนึ่งนัดเมื่อกี้ก็สวยอยู่แต่ผมจะขอใหม่นัดหนึ่งเดี๋ยวผมจะโยงไฟทันนู้นนะฮะ มา มากันเลย โอ้จมว่ะ โอ้นัดนี้ไม่ได้เลยครับผมพี่น้องฮะเอาใหม่ครับผม มา ไป โอ้โห ผิดพลาดว่ะเอาใหม่ฮะ โอเคนี่ไง ไป โอ้โห มันต้องแบบนี้สิ ถึงจะสุดยอดนี่ไงเราต้องรอจังหวะครับผม ขอมาเยอะมากเลยไงกัปตันฮุกลงในน้ำหน่อยแบบเนี้ยแต่กัปตันฮุกกับกัปตันแจ๊สก็อย่างที่บอกว่าผมว่ามันเหมือนกันนะผมก็จะประมาณนี้ผมถ้าเรารอจังหวะนิดหน่อยแล้วก็โยงก็ มันติดนะแต่อย่าไปทำตามนะผมเพราะมันอันตรายมากเลยนะผมโอเคท้ายที่สุดนี้ผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ